King The Land ตอนที่ 11 น่าเสียดายมากเลยนะ จะไปเรียนต่อวิทยาลัยอาชีพจริงๆเหรอ ผลการเรียนระดับซาลังก็น่าจะขอทุนการศึกษาจนจบหลักสูตร4 ปีได้นะ การเรียนเป็นสิ่งที่ดี แต่หนูอยากรีบทำงานค่ะ <laughs> เฮ้ ซารัง ครูภูมิใจที่หนูไม่อยากสร้างภาระให้คุณย่า แต่อย่างที่ครูพูดไปคราวก่อน คิดถึงอนาคตข้างหน้าของตัวเองสิ เรื่องนั้นเป็นเหตุผลหลักก็จริง โอ้ย แต่หนูเลือกตามสิ่งที่หนูอยากทำค่ะ เคยบอกว่าอยากเป็นพนักงานโรงแรมใช่ไหม ถ้าเรื่องนั้นก็ยังมีคณะจัดการโรงแรมหลักสูตร4 ปีอยู่นี่ หนูรู้ค่ะ แต่ลองหาข้อมูลดูแล้ว การฝึกปฏิบัติจริงของวิทยาลัยอันยองดีที่สุดค่ะ และเป็นที่เดียวที่สนับสนุนให้ไปเรียนภาษาต่างประเทศระยะสั้นด้วย จะว่าไปความเห็นของนักศึกษาหรือคนที่จบไปก็ถือว่าดี ถ้าเธอมีความประสงค์อย่างนั้นก็คงทำอะไรไม่ได้จริงๆสินะ เสียดายจัง เกือบจะได้ขึ้นป้ายประกาศที่โรงเรียนแล้ว ยินดีกับผู้ติดมหาลัย โธ่ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ อะ ซารังมาแล้ว ไปปรึกษามาเป็นยังไงบ้าง เลือกได้หรือยังว่าจะต่อที่ไหน จะไปต่อที่วิทยาลัยอันยอง <laughs> ฮึพูดจริงเหรอ ทำไมล่ะ เธอเรียนหลักสูตร4 ปีได้เลยนะ จะทำไมอีก ก็ฉันอยากเรียนที่เดียวกับพวกเธอไง เออ เลิกชอบพวกเราได้แล้ว โธ่ก็ขอบใจนะแต่มันน่าเสียดายสุดๆไปเลย พวกเราแค่หลักสูตร2 ปีก็ขอบคุณมากแล้ว แต่ไม่ใช่กับเธอ ฮึครูไม่ร้องไห้เลยเหรอ <laughs> คุณย่าล่ะปรึกษาหรือยัง ยังเหลือภูเขาลูกใหญ่อยู่สินะ คุณย่าน่าจะไม่เห็นด้วย ถ้าเป็นหลานสาวฉัน ฉันก็ไม่เห็นด้วยหรอก คงต้องไปคุยดีๆ ยายขอกิมจิเพิ่มหน่อยครับ ค่ะสักครู่นะคะ โอ้ย ย่าเดี๋ยวหนูทำเอง เอ้า ซาลังมาแล้วเหรอ ค่ะกลับมาแล้วค่ะ ไหนบอกว่าวันนี้จะกลับดึกไง เสร็จเร็วกว่าที่คิดน่ะ ข้าวต้มเครื่องในหนึ่งที่ครับ ค่ะสักครู่นะคะ กินข้าวเย็นช้าอย่างนี้ได้ยังไง วัยกำลังโตต้องกินเยอะๆ คุณย่าก็เพิ่งกินตอนนี้นี่นะ จริงสิ คุณย่าไปโรงพยาบาลมาหรือยัง ฮึโรงพยาบาลอะไร ไหนบอกว่าเป็นไข้ไง พูดเรื่องอะไร ฉันสบายดี ไม่น่าใช่นะ ก็ได้ยินมานี่นา ใครบอก น้ำดึก คนรู้กันทั้งหมู่บ้านเลย น้ำดึกสินะ ประกาศจริงๆ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลกับหนูนะ ช่างเถอะ โรงพยาบาลอะไรกัน นอนแค่ตื่นเดียวก็หายแล้ว ถ้าไม่ไปโรงพยาบาลหนูจะโกรธ โอ้ย หลานสาวฉันน่ากลัวเหลือเกิน เข้าใจและรีบกินเถอะ คุณย่า หนูจะสมัครเข้าที่วิทยาลัยอันยอง เอาสิ ฮะ เป็นวิทยาลัยอาชีพหลักสูตร2 ปีไม่ใช่4 ปีนะ เรื่องนั้นย่าก็รู้ ผ่านในพริบตา ดาอึนกับพายองคาวาและคุณครูต่างห้ามกันหมด หนูคิดว่าย่าจะต่อต้านที่สุด ฉันก็ไม่เห็นด้วยหรอก ฉันรู้ว่าหลานสาวของฉันเรียนเก่งแค่ไหน ถ้าไปที่ที่ดีกว่าก็คงจะดี แล้วทำไม แกคงตัดสินใจดีแล้ว ฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่แกอยากทำ และที่ที่แกอยากไปทั้งหมด เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนี่ หลานสาวของฉันน่ากลัวที่สุดในโลก ขอบคุณย่า ซารัง ย่าเชื่อในตัวหลานนะ ไม่ว่าไปที่ไหนหรือทำอะไร แกก็เก่งที่สุด ขอบคุณนะคะย่า หนูจะตั้งใจเรียนและเป็นพนักงานโรงแรมที่ยอดเยี่ยมให้ได้ กอดกอด แล้วจะทำให้คุณย่าอยู่ดีกินอีกินดีเอง ดีแล้ว ว้าว เรื่องจริงเหรอเนี่ย เริ่มรู้สึกว่าการสอบเข้ามหาลัยจบสิ้นแล้วจริงๆ เป็นนักศึกษาเต็มตัวแล้ว <laughs> ชมรมนัดบอร์ดต้องลองให้หมดทุกอย่างเลย ฉันจะไปกินและอร่อยทั่วประเทศ ในห้องสมุดคงเต็มไปด้วยหนังสือใช่ไหม ฮะ โห อะไรกัน คำพูดหมดกำลังใจนั่น เอาเถอะ จากนี้ไปมาสนุกกับชีวิตมหาลัยกันเถอะ เย้